สวัสดี เราชื่อปาย เราทำงานที่ญี่ปุ่น
เมื่อ สาม ปีที่แล้วเราได้ทุนรัฐบาลญี่ปุ่นมาเรียนโทที่มหาลัยเกียวโต และตอนนี้เราก็กำลังทำงานที่บริษัทแห่งหนึ่งที่ญี่ปุ่นในโตเกียว
บริษัทอยู่ใจกลางโตเกียวเดินทางง่ายสะดวก
แต่ก็นะ เรา work from home แทบจะทุกวัน มีออกไปบริษัทบ้างนานๆ เวลาคุยกับเพื่อนที่ไทยหลายๆ
ที
คนชอบถามว่าทำงานที่ญี่ปุ่นหนักไหม เครียดไหม คำตอบก็ตามที่ทุกคนเคยได้ยินแหละ หนัก เอาตรงๆ ที่ทุกคนเคยได้ยินคำล่ำลือเกี่ยวกับญี่ปุ่นว่าทำงานหนัก เครียด บริษัทมีกฎเข้มงวด คนญี่ปุ่นเวลาทำงานจริงจัง คำล่ำลือพวกนั้นเอาตามตรง มันก็จริงครึ่งหนึ่งเลยแหละ ทำงานจริงจังคือเวลาทำงานแทบจะไม่พูดเล่นกันเลย ทำงานหนักคือบางวันเราแทบไม่มีเวลาไปกินข้าวกลางวันเลย บางวันต้องกินไปทำไป บางวันทำงานถึงสี่ทุ่มก็มี แต่ก็นะ ข้อดีมันก็มีแหละ ที่นี่เวลาทำงานคือได้ โอ ที สมน้ำสมเนื้อ ไม่เคยต้องทำงานเป็นโอฟรีเลย การที่ค่าตอบแทนมันสมน้ำสมเนื้อกับงานที่หนัก มันเลยทำให้เราลังเลสุดๆไปเลยแหละ ว่าจะทำงานที่ญี่ปุ่นต่อหรือ